โอ้โห บินขึ้นไปครับผมการบินขึ้นไปครับผม
ครั้งแรกในรอบ สิบ ปีกับการเทรดมาราธอนของ Acme Traderist แบบต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในภารกิจพิชิตตลาด ACT Holder Pre-Warrior Beat Market งานนี้เทรดเดอร์สายแคมป์มีเฮ เพราะ Acme ขอเชิญชวนเทรดเดอร์สายอึด มาลุยกันแบบไม่ต้องหลับต้องนอน วัดกันให้รู้ไปเลยว่าคุณไหวหรือเปล่า กับการ Pre-Warrior เพื่อเช็คความพร้อม วัดความอึด ว่าทุกคนพร้อมจะเป็นเทรดเดอร์ full-time ตัวจริงหรือไม่ เงื่อนไขเข้าร่วมกิจกรรม ฟรี เพียงคุณเป็น holder ที่ล็อกเหรียญ ACT จำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ACT สามารถเข้าร่วมรับชมผ่านทางซูมจากที่ไหนในโลกนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อน พิเศษสุดสำหรับ holder ที่ล็อกเหรียญ ACT จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ACT คุณจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับ Acme อย่างใกล้ชิดที่ Traderist Hall Exclusive ขนาดนี้มีจำกัดเพียง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งเท่านั้น ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สาม ทุ่มสำหรับใครที่รอดูไลฟ์สด บอกเลยว่าอด เพราะเราจะไม่มีไลฟ์สดแน่นอน ขอย้ำอีกครั้งว่างานนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เริ่มประเดิมความอึดกันตั้งแต่ตีห้าของเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม และไปจบกันตอนตีสี่ของเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ โอ เอ แอท Acme Traderist ถ้าคุณเป็นแฟนตัวจริง ที่พร้อมจะสิงกราฟ ฟาดตลาด งานนี้จะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง